ฮุนมาเน็ตแทบใจสลาย เมื่อกองทัพภาค2สั่งปิดด่านชายแดน ประชาชนเขมรลุกฮือ แบบนี้เขมรต้องสั่งปิดเหมือนกัน ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา การตื่นขึ้นมาในตอนเช้าของเขาได้เห็นข่าวผู้นำประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย ประกาศปิดด่าน ฮุนมาเน็ตก็เกรี้ยวกราดผ่าน Facebook ราวกับเด็กน้อยที่ถูกเพื่อนขัดใจและวิ่งไปฟ้องแม่ เรื่องนี้นะครับดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่น่าขบขันมากกว่าน่าเกรงขาม การกระทำของฮุนมาเน็ตในกรณีล่าสุดนี้ ไม่ใช่แค่การตอบโต้ทางการทูตที่ไร้ชั้นเชิง แต่มันคือการเปลือยเปล่าให้โลกเห็นถึงความอ่อนด้อยทางประสบการณ์ หรือการสภาวะทางการเมือง และที่สำคัญที่สุดคือ การตอกย้ำว่าบัลลังก์ที่เขานั่งอยู่นั้น มันช่างสั่นคลอนและเปราะบางเสียเหลือเกิน ต้องยอมรับกันนะครับว่าการสั่งปิดด่านชายแดนของฮุนมาเน็ตนั้น เป็นไปตามตำราตาต่อตาฟันต่อฟัน คือเมื่อฝ่ายไทยปิดจุดผ่อนปรนเพื่อเหตุผลด้านความมั่นคงภายในของเราเอง ซึ่งเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมในเขตแดนของเรา แทนที่จะใช้ช่องทางการทูตสอบถาม พูดคุยหรือเจรจาเยี่ยงอารยประเทศ ผู้นำที่จบการศึกษาจากเวสต์พอยต์กลับเลือกวิธีที่โผงผางที่สุด คือการสั่งปิดด่านตอบโต้ทันที แถมพ่วงด้วยการปิดด่านเพิ่มรวมกันเป็น2ด่าน ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจที่หล่อเลี้ยงคนของเขาเอง นี่ไม่ใช่ความกล้าหาญ นี่คือความไม่รู้ทางการเมืองโดยแท้ และนี่เป็นการกระทำที่ส่งสัญญาณชัดเจนว่าข้าไม่สนว่าประชาชนของข้าจะเดือดร้อนหรือไม่ แต่ศักดิ์ศรีของข้าต้องมาก่อน ซึ่งเป็นตรรกะที่อันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้นำประเทศของเขมร และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในเกมนี้คือ การที่คุณมาเน็ตอาจจะยังไม่เข้าใจในอำนาจที่แท้จริงระหว่างไทยกับกัมพูชา เขาอาจจะหลงระเริงไปกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่บิดาส่งมอบให้ราวกับมรดกส่วนตัว จนลืมไปว่าประเทศกัมพูชาที่เขากำลังปกครองอยู่นั้น หายใจเข้าออกด้วยลมหายใจจากประเทศไทยมากแค่ไหน การปิดด่านทั้งสองด่านก็เหมือนกับการที่คนป่วยทุบขวดยาของตัวเองทิ้งเพื่อประชดหมอพ่อค้าแม่ขายชาวกัมพูชาที่ตลาดจุดผ่านแดน และนักท่องเที่ยวที่เคยคากไปมาจะหายไปไหน เศรษฐกิจระดับจุลภาคที่เคยคึกคัก จะกลายเป็นป่าช้าในทันที คนที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่ประเทศไทยครับ แต่คือประชาชนชาวกัมพูชาที่หาเช้ากินค่ำที่ผู้นำของพวกเขาไม่เคยเหลียวแลเลยแม้แต่น้อย ที่กล่าวว่าคุณมาเน็ตนั้นกระดูกยังอ่อน อาจจะเป็นคำชมที่ดูดีเกินไปด้วยซ้ำเพราะมันสะท้อนภาพของผู้นำที่พยายามจะสร้างบารมีของตนเอง ให้แตกต่างจากเงาของบิดา แต่กลับทำได้แค่เลียนแบบความก้าวร้าวในแบบที่ตื้นเขินที่สุด ฮุนเซนผู้เป็นพ่อแม้จะเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและความโหดเหี้ยม แต่ก็ยังมีความเก๋าเกมอยู่นิดหน่อย ที่รู้ว่าควรจะขู่ตอนไหน ควรจะปลอบตอนไหน แต่สำหรับฮุนมาเน็ตเขาทำเหมือนเด็กหนุ่มที่เพิ่งได้ขับรถสปอร์ตคันแรก แล้วอยากจะเหยียบคันเร่งให้มิด โดยไม่สนว่าข้างหน้าคือโค้งหักศอก หรือหน้าผา ข้อสันนิษฐานที่ว่าเขาอาจไม่ใช่สายเลือดแท้ๆของฮุนเซน จึงดูมีน้ำหนักขึ้นมาในเชิงพฤติกรรม เพราะเซลล์แห่งความเจ้าเล่ห์อุบายและสัญชาตญาณการเอาตัวรอดแบบนักฉวยโอกาส ที่ควรจะถูกฝังอยู่ใน DNA ของตระกูลฮุน ดูเหมือนจะไม่ได้ถูกถ่ายทอดมาถึงตัวเขาเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่พี่น้องคนอื่นๆในตระกูลฮุน ที่ว่ากันว่าได้รับสปีชีส์นรกมาจากผู้เป็นพ่อแบบเต็มๆกำลังสนุกสนานกับการตั้งบริษัทบังหน้าเพื่อฟอกเงิน และสร้างเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงผู้คนไปทั่วโลก เปลี่ยนประเทศให้กลายเป็นแหล่งซ่องสุมข้ามชาติ ฮุนมาเน็ตกลับต้องมาเล่นบทบาทผู้นำประเทศที่ต้องเชิดหน้าชูตาในเวทีสากล ซึ่งเป็นบทบาทที่เขาแสดงได้ไม่แนบเนียนเอาเสียเลย การตัดสินใจแต่ละครั้งจึงดูเหมือนเป็นการพยายามพิสูจน์ตัวเองอย่างไร้ทิศทาง ทีนี้ลองหันมามองตัวจริงที่ยังคงชักใยอยู่เบื้องหลังอย่างฮุนเซนกันบ้าง การออกมาโพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้ไทยเรื่องพลังงานนั้น คือภาพสะท้อนของความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในใจของระบอบฮุนเซน เขารู้ดีว่าเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงระบอบของเขาไม่ใช่เงินช่วยเหลือจากจีน หรือรายได้จากคาสิโนและแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพียงอย่างเดียว แต่คือพลังงานที่มาจากประเทศไทย ทั้งไฟฟ้า น้ำมันและก๊าซคำขู่ที่ว่าถ้าไทยตัดพลังงาน ปตท.จะซวย นั่นช่างเป็นคำขู่ที่ไม่จริงและไร้น้ำหนักสิ้นดี ปตท.อาจจะเสียลูกค้าไปหนึ่งราย แต่สำหรับกัมพูชามันคือการดับสวิตช์ประเทศทั้งประเทศ ลองจินตนาการภาพตามดูสิครับ
หากไฟฟ้าที่ส่งจากไทยดับลง เมืองใหญ่ ๆ อย่างพนมเปญหรือเสียมราฐ จะตกอยู่ในความมืดมิด มีเพียงคฤหาสน์ของชนชั้นนำเท่านั้น ที่จะยังมีแสงสว่างจากเครื่องปั่นไฟส่วนตัว เหมือนที่ฮุนเซนเคยทำมาก่อน คือไม่สนใจว่าประชาชนจะเดือดร้อนแค่ไหน ขอแค่บ้านตัวเองมีไฟใช้ก็พอ น้ำมันและก๊าซจากไทยหากหยุดส่ง ระบบโลจิสติกส์ทั้งหมดจะกลายเป็นอัมพาต รถทหารเขมรที่เคยใช้ข่มขู่ประชาชนและเพื่อนบ้าน จะกลายเป็นเพียงเศษเหล็กจอดนิ่ง รถขนส่งสินค้าที่เคยวิ่งไปมาระหว่างเมือง จะหายไปจากถนน สินค้าอุปโภคบริโภคจะขาดแคลน และมีราคาพุ่งสูงจนคนธรรมดาไม่อาจเอื้อมถึงได้ ฮุนเซนอ้างว่าจะไปซื้อพลังงานจากเวียดนามแทน นี่ช่างเป็นความคิดที่โลกสวยเสียจริง เวียดนามเองก็เป็นผู้นำเข้าน้ำมันเช่นเดียวกันกับเขมร และต้องซื้อผ่านตลาดสิงคโปร์อยู่ดี การซื้อต่อจากเวียดนามก็เหมือนการซื้อของผ่านพ่อค้าคนกลางที่บวกกำไรมหาศาล หรือฮุนเซนอาจจะต้องยอมยกเมืองท่าสักเมืองสองเมืองให้เวียดนามเช่าระยะยาว เพื่อแลกกับความมั่นคงทางพลังงาน ซึ่งนั่นก็คือการขายชาติทางอ้อมดีๆครับ ทางเลือกสุดท้ายคือการนำเข้าโดยตรงจากสิงคโปร์หรือตลาดโลก ซึ่งก็ต้องขนส่งทางเรือผ่านอ่าวไทยเข้ามายังท่าเรือสีหนุวิล และนั่นคือจุดที่กองทัพเรือของไทย สามารถแสดงแสนยานุภาพได้อย่างเต็มที่ แค่การซ้อมรบในพื้นที่ หรือการคุมเข้มการเดินเรือในน่านน้ำของเรา ก็เพียงพอที่จะทำให้การขนส่งพลังงานไปยังกัมพูชาต้องหยุดชะงัก หรือล่าช้าไปอย่างไม่มีกำหนดแล้ว สิ่งที่ระบอบฮุนกำลังทำคือการเดินหมากที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาสร้างความมั่งคั่งบนความทุกข์ยากของคนในชาติ และสร้างศัตรูไปทั่วด้วยการปล่อยให้ประเทศเป็นแหล่งอาชญากรรมไซเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และในขณะเดียวกันก็หาเรื่องกับเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่กุมชะตาชีวิตทางเศรษฐกิจและพลังงานของพวกเขาไว้ทั้งกระดาน นี่มันคือการกระทำที่คิดไม่รอบคอบ และท้าทายต่อโชคชะตาอย่างที่สุด ไม่ช้าก็เร็วครับ ทั้งสหรัฐ EU และ UN อาจจะหันมาใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอย่างจริงจัง และวันนั้นประเทศไทยซึ่งเป็นทางออกสู่ทะเล และเป็นแหล่งพลังงานเพียงแห่งเดียวของกัมพูชา จะกลายเป็นผู้คุมเกมโดยสมบูรณ์ และเมื่อวันนั้นมาถึง ภาพของชาวเขมรที่ต้องอดอยากขาดแคลนพลังงานและอาหาร อาจจะไม่ใช่เรื่องในจินตนาการอีกต่อไป การกระทำของฮุนมาเน็ตในวันนี้ จึงเป็นเหมือนเสียงกระซิบที่บอกเราเบาๆว่า ระบอบการปกครองที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งของตระกูลฮุนนั้น แท้จริงแล้วมันคือปราสาททรายที่รอวันพังทลายลงมา พวกเขาสามารถข่มขู่คุกคามและแสดงอำนาจบาตรใหญ่ได้ ตราบใดที่ประเทศไทยยังคงใจดีและอดทนอดกลั้นอยู่ แต่ความอดทนของคนไทยก็มีขีดจำกัดเช่นกัน และเมื่อถึงวันที่เราตัดสินใจว่าพอแล้ว วันนั้นผู้นำกัมพูชาอาจจะได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงว่า การเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนั้นสำคัญกว่าการแสดงอำนาจจอมปลอมมากนัก และที่สำคัญกว่านั้นคือ อย่าได้คิดกัดมือคนไทย ที่เคยป้อนอาหารให้ตัวเองเป็นอันขาด